สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมืองไทยเมืองนัก <World> Gas, คิด w o r l d g a s เขียงข้างสร้างรอยยิ้มพี่ว่างานครีเอทีฟไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเก๋าและเจ๋งอะฮะฉัจะเป็นของฉันอย่างเงี้ยฉันจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ก็กลายเป็นที่ยอมรับ ฝรั่งชอบให้รางวัลตบมือให้เขาตบมือให้กับความเป็นตัวของตัวเองพอขึ้นปีสีปุ๊บเนี่ยก็สมัครงานอีกเลยก็ここยังเรียไม่จบเหมือนกันพี่ก็สมัครงานแล้วก็ที่เริอบรรทุกเหมือนกันอไม่ตอนนี้ไปสมัคร The m มอลล์ p ด r t พาร t ตเมนต์สโครับที่พี่ไม่สมัครเอ็นโฆษณาเพราะพี่กลัวพี่กลัวอีกแนละ้คือพี่ความรู้สึกว่าพี่ไม่มีความรู้อะไรเลยที่จะสามารถ ใช้ให้เป็นประโยชน์กับเอเจนซี่โฆษณานั้นๆที่เขารับเราไปได้แต่พี่เรียน Marketing มาเก็ตติ้งมาพี่รู้ว่าพี่มีความรู้อะไรพี่รู้ว่าพี่จะสามารถใช้ความรู้นี้เป็นประโยชน์กับบริษัทที่พี่จะไปสมัครงานได้ก็เลยไปสมัครที่ที่เดอะมองแล้วก็ผู้จัดการเขาก็รับรับเข้าทำงานนะ,ะคะอยู่ในแผนกเรียกว่าบริการการตลาดอันนี้ได้นนเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองที่แปลก สุดอยอดเต็มที่เลยค่ะคือทําทุกหน่วยเลยพี่ทําทุกหน่วยตั้งแต่คี่ชื่อต็มในการลดราคาต่างๆลดกระนำนะคะลดละหำอะไรต่างๆนะ <c oughs> ทำไปปีครึง่งนะคะทำที่ดมอไปปีครึง่งบอกกับตัวเองว่าเอ๊ะเราได้เราได้เวลาใช่เราจะไปเ c จริงๆแล้วที่แรกที่ที่รับพี่ไปเป็นครีเอทีฟเลยก็คือที่ MX ็มเอ็กซ์แอครัพี่ก็เลยได้เริ่มงานที่ได้ชื่อว่าเป็นก o อปเป i t e ไรเตอร์เต็มตัว มาได้ไปทําจริงๆแล้วชอบไหมฮะชอบมากค่ะเหมือนแบบโอ้ได้อย่างใจอ่ะอารมณ์แบบโหนี่คือความสมหวังอ่ะความสมหวังของชีวิตที่ม,มีแต่ความกลัวตลอดสุดท้ายโอ้ฉันได้ทําแล้วฉันได้อยู่ในเอน็นซีโฆษณาฉันได้ทํางานโฆษณาที่ฉันชอบมาตั้งแต่เด็ก เราได้เข้าไปทำในในเอ็นซีพัฒนาแล้วได้ทําในตําแหน่งที่เราใฝ่ฝันแล้วนะฮะเรากลัวจะทําได้ไม่ดีแล้วคือตอนกลางวันเนี่ยคือทุกคนก็จะยุ่งพี่ก็จะยุ่งในงานที่เขารับผิดชอบอ่างเงออี้ยอแล้วเราจะไปแบบพี่ขอพี่มาช่วยสอน <c oughs> ก็พี่หน่หน่อยคือมันไม่ได้อะ่ะพอพี่เขากลับบ้านไปเงี้ยพี่ก็รุบเลยเข้าห้องเขาเลยรุ้บก็บไปเปิดดูทุกอย่างที่เขาคิด เขียนอะไรอุ้ยดีว่าเฮ้ยภาษาสวยจังเลยอ่ะพี่คนนี้เสร็จเอาไปพี่อีกคนนึงอะไรเงี้ยกลับบ้านดึกทุกวันสำหรับพี่พี่คิว่าเฮ้ยถ้าเรามั่นใจมาสมัครงานที่บร,ริษัทนี้เราเขารับเราแล้วเนี่ย เราต้องทําให้ดีที่สุดคือเอ็นซี่โฆษณาเนี่ยเขาจะมีงานพิชคือการแข่งขันกันเพื่อให้ได้ลูกค้ารายนี้สมัยก่อนเนี่ยพี่ชิ่งทีนี้เนี่ยเอเนซีโฆษณาเนี่ยขเยขียนไปถึงถึงแผนการตลาดให้ลูกค้าเลยเป็นโอ้โหเป็นหลายร้อยหน้าเลยปึ้งอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นอาสาสมัครขอขออยู่กับเลขาเพื่ออ,อ่านอ่านปุ๊บรีตรวจให้ทาไมอะ เพราะอยากรู้อ uh, um, mm, ๋ออยากรู้ว <ok ่าเขียนพชชิ่งกันยังไงออไอ้กลยุทธ์กลยุทธ์นี่ยังไงกลยุทธ์คืออะไรอะไรยังไงเงินเลยได้ความรู้เต็มเงินคือคนคนพี่ๆที่เขาทำงานอยู่ในบริษัทเอมอเกิในตอนนั้นเขาก็เห็นเราเป็นเด็ก เป็นเด็กที่ขยันมากผิดมนุษย์มนามากอะไรเงี้ยบอกว่าพี่ยังไม่ได้ลงวงลงวันอะไรเลยนะตือแต่เอ็นที่แย่งตัวนตึมเลยอ่ะเพราะสัานชื่แรกที่เรารับผิดชอบในการเขียนคําให้มีอะไรบ้างกระเบื้องโอลานี่ค่ะยังยังยังใช้อยู่เลยกระเบื้องโอลานตาลูกโลกเนื้อแน่นหนาปึก นี่<ม>คือคําที่พี่จูดี้รับผ<ม>ิดชอบป<ม>่ะครับคือพี่รับผิดชอบทั้งทั้งหมดเลยทุกคําทุกคําไดอะล็อกอะไรด้วยหมดหมดทุกอย่างเลย<ม><ม>อ๋อก,ก็พี่เรตเตอร์นี่เอรับผิดชอบทั้งหมด<ม><ม>ทุกไดอะล็อกที่พูดในภาพพิธีโฆษณาใช่ค่ะปากไม่ไก่อนอุลาเคยมีไหมครับที่ทําโฆษณาออกมาแล้วกลับไปดูมดันอีกทีนึงแล้วรู้สึกว่าเออวันนั้นเราทําแล้วแบบไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ที่เป็นนะตอนนั้นเลยคือพอเรากลับมาดูผลงานเรานะอะไรเงี้ยมีไหมฮะ ไม่ค่อยมีค <ผม S 1> ือจะทำแล้วใช่ไหมฮะมันลงตัวแล้วใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วจะทําจ,จนถึงที่สุดนะคะหมายถึงว่าถ้ายังไมออนแอร์ air เนี่ยถ้าฉันเห็นว่ามันยังมีข้อบกพร่องหรืออะไรอย่ัจนก็จะแก้ไปตลอดฉันจะแก้ไปตลอดนะะอย่างถ้าเป็น c o p y ร r i t e r เนี่ยนะคะคือเขียน copy แล้วขายลูกค้าผ่านแล้วนะคะลูกค้าผ่านแล้วกลับมาเฮ้ยยังไม่ดีแก้ใหม่แก้ใหม,หม,หม่บอกให้ส่งไปให้ลูกค้าอีกเอไอก็อก ก็ลูกค <si ้าซื้อไปแล้วก็มาไม่ดีแล้วอันนี้มันดีกว่าอะไรเงี้ยเออแบบเอออี่ก็ไปขายแล้วก็แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเออแบบแต่ลูกค้าพอใจส่วนใหญ่แล้วเพราะเพราะว่ายิ่งทําอย่างนี้ลูกค้าก็จะยิ่งเห็นว่าเออเขาไว้ให้ความไว้ใจกับคนคนนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเรื่องของมุมมองของพี่จูนี่ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับอย่างโฆษณาตัวหนึ่งของสสสเรื่องจนเครียดกินเหล้าอะไรเนี่ย เริ่มแรกโจทย์ที่ทางสสสให้กับพี่จูดี้มาคืออะไรครับปีนั้นเนี่ยโจทย์ที่มาก็คือรู้สึกก็เป็นงดเล่าเข้าพรรษาค่ะพอดีตอนนั้นเืองข้างออฟฟิศก็มีคนงานก่อสร้างกําลังทำออฟฟิศอะ <c oughs> ่ะทำออฟฟิศใหม่กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วตกเย็นก็ประจําเลยเห็นเราุกเย็นเลยก็นั่งกันตนอตอนนั้นคําที่มัน ขึ้นมาในหัวก็คือแบบจนกลุ้มกินเหล้าก็เลยเออเอาไปขายลูกค้าก็ <c oughs> ลูกค้าก็ซื้อลูกค้าก็ซื้อเลยจนเกลียดกินเหล้าจนเกลียดเหลือแล้วแต่ที่นี่ประหลาดเนี่ยรางวัลโฆษณาที่นี่วางอย่างเป็นของเล่นครับคุณ <c oughs> ผู้ชมครับโอ้ยอ <c oughs> ัดคือมันเยอะขนาดนี้แล้จะไปเก็บยังไง